Good morning, our executive and all beloved teachers. My name's Ponalin Ponchu and
ธัญรัตน์ ภูลสวัสดิ์
welcome all of the new innovation and invention of Varin Soap Paper for coronavirus protection. Would you have to try it?
วาริน Soap Paper สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับนวัตกรรมใหม่ สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ พบกับวิธีการล้างมือง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน ได้แก่ ล้วงค่ะ ลูบค่ะ ถูค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้ค่ะ กีซลีนค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ หัวน้ำหอมค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นกระดาษทิชชู่ที่ย่อยสลายได้ง่ายนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราใช้กระดาษทิชชู่ที่ย่อยสลายได้ง่ายนั่นเองค่ะ
เราได้รับการสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมวาริน Soap Paper จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก่อ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ประโยชน์และคุณลักษณะของวาริน Soap Paper นั่นก็คือ มีกลิ่นหอมใช้แทนสบู่ทั่วไปได้
มีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันมะกอก ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นค่ะ
ไม่ทำให้ผิวแห้ง
และเราเลือกใช้กระดาษทิชชู่ที่ย่อยสลายเองได้ง่ายตามธรรมชาติค่ะ วาริน Soap Paper เวอร์ชันสอง จากวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ